สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ 10 นิสัยเด็ดๆ ราศีมีนจริงหรือไม่ ผู้ที่เกิดในราศีมีนตามศาสตร์สากลนะคะ ก็จะนับตั้งแต่คนที่เกิดวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 20 มีนาคม ซึ่งมีลักษณะของปลาสองตัวที่ว่ายน้ำในทิศทางตรงกันข้าม แสดงถึงการแบ่งความสนใจของชาวมีนนะคะระหว่างการใช้จินตนาการและความเป็นจริงนะคะ เหมือนเป็นโลกเสมือน ชาวราศีมีนอยู่ในราศีที่ 12 สุดท้ายของจักรราศี บุคคลที่เกิดใต้สัญลักษณ์นี้นะคะ เป็นที่รู้จักกันโดยธรรมชาติว่าเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจ มีจินตนาการ และมีลักษณะพิเศษอื่นๆจะเป็นยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ 1. เห็นอกเห็นใจและมีความขี้สงสาร ชาวราศีมีนมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และเข้าใจความรู้สึกของผู้คนได้ง่าย พวกเขามีความเห็นอกเห็นใจอย่างมาก ทำให้ชอบช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ ขอให้บอก ชาวมีนพร้อมที่จะกระโดดไปช่วย ธรรมชาติที่ห่วงใยผู้คนของพวกเขาทำให้เขาไว้ใจได้ และเป็นเพื่อนที่คอยสนับสนุนคุณอยู่เสมอ 2. จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ชาวราศีมีนมีจินตนาการที่สดใส สามารถเชื่อมโยงจินตนาการกับโลกแห่งความฝันและโลกแห่งความจริง พวกเขามักมีความสนใจในด้านศิลปะ ดนตรี หรือแม้กระทั่งงานเขียน งานที่ต้องใช้จินตนาการเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกนึกคิด เขาทำได้ดี 3. สัญชาตญาณและความเฉลียวฉลาด ชาวราศีมีนมีสัญชาตญาณที่เฉียบคม และรับรู้ได้โดยธรรมชาติ พวกเขาสามารถรับรู้ถึงสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองข้าม และมักใช้ความรู้สึกสัญชาตญาณในการตัดสินใจ 4. อ่อนไหวและเอาใจใส่ ด้วยธรรมชาติที่อ่อนไหวเป็นพิเศษของชาวมีน สามารถได้รับผลกระทบอย่างลึกซึ้งจากสภาพแวดล้อมและอารมณ์ของคนรอบข้าง พวกเขาอาจต้องการเวลาที่จะปลีกวิเวกเพื่ออยู่คนเดียว เป็นการเติมพลังและประมวลผลทางด้านความรู้สึก 5. เสียสละและเป็นผู้ให้ ชาวราศีมีนเป็นคนที่ใจกว้างและไม่เห็นแก่ตัวโดยธรรมชาติ พวกเขามักจะจัดลำดับความสำคัญของความต้องการของผู้อื่นเหนือความต้องการของตนเอง และพบการเติมเต็มในการสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อชีวิตของผู้คน 6. ปรับตัวได้ง่ายและเก่งหลายอย่าง ชาวราศีมีนปรับตัวได้และปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ สภาพแวดล้อมต่างๆได้ง่ายดาย พวกเขามีความสบายในการนำกลุ่มหรือการดูแลวงสังคมต่างๆ และมักจะไหลหรือว่าปรับตัวไปตามกระแสมากกว่าการต่อต้านการเปลี่ยนแปลง 7. จิตวิญญาณและการครุ่นคิดไตร่ตรอง ชาวราศีมีนมีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งและมักแสวงหาความหมายที่ลึกซึ้งในชีวิต พวกเขามักจะครุ่นคิดและอาจใช้เวลาในการไตร่ตรองถึงอารมณ์และประสบการณ์ในชีวิตของพวกเขา 8. การหลบหนีและการฝันกลางวัน เนื่องจากธรรมชาติในการฝันหรือการมีจินตนาการของพวกเขา บางครั้งชาวราศีมีนอาจจะหลบหนีเข้าไปในโลกภายในตัวเองด้วยการฝันกลางวันและจินตนาการเพื่อรับมือกับความเครียดหรือเรื่องราวท้าทายที่เข้ามา 9. ศิลปะและการแสดงออก ชาวราศีมีนหลายคนมีความชอบด้านศิลปะ หรือมักจะมีความสุขกับของสะสม หรือกิจกรรมบางอย่าง มันเป็นช่องทางที่ใช้ในการสร้างสรรค์ หรือว่าถ่ายทอดความคิดความรู้สึกภายในของชาวมีน 10. โรแมนติกและเห็นอกเห็นใจ ชาวราศีมีนเป็นคนที่มีความโรแมนติกโดยพื้นฐาน เชื่อในรักแท้ พวกเขาเป็นคู่หู partner ที่น่ารักและก็เอาใจใส่อย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นการประสบความสำเร็จจากการเชื่อมโยงอารมณ์และความเข้าใจจากตัวเองสู่ partner หรือว่าคนรักได้ สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าโหราศาสตร์เป็นระบบที่ซับซ้อนและมีหลายแง่มุม บุคลิกภาพของแต่ละคนก็จะได้รับอิทธิพลจากปัจจัยต่างๆ นอกเหนือจากราศีของพวกเขา แม้ว่าลักษณะที่กล่าวไปทั้งหมดจะเกี่ยวข้องกับบุคคลราศีมีน แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนราศีมีนจะรวมลักษณะนี้ไว้ทั้งหมดในระดับเดียวกันนะคะ โปรดติดตามในราศีต่อๆไปนะคะ หรือว่าเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจจาก channel เรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ